พันเจ็ดร้อยบาทสวัสดีพี่เปียกสวัสดีพี่ช่างยุทธครับผมใครใส่ได้ใส่เลยพี่สวัสดีลุงชินสวัสดีพี่การครับผม พันเจ็ดร้อยบาทโอ้โหราคานี้แพ้เนื้อตะกอเนื้อตะกั่วนะแพ้เนื้อตะกั่วเลยแหละพี่เนื้อตะกั่วสองพันกว่านะพี่นะนี่คือพันเจ็ดร้อยบาทกับเนื้องอพี่ชายเบาหวิวเลยนะครับผม ขออีกสักบิดได้ไหมเดี๋ยวนับให้พี่นับให้เลยขออีกสักบิดเดี๋ยวนับให้นะครับผมนะ ใครก็ได้ขออีกสักบิดหนึ่งนะครับผม โอ้โหพารานี้บานเจี๊ยบเบาเบาเลยพี่ หนึ่งพันแปดร้อยบาทที่พี่ฝนครับผม <coughs> ไม่มีบิดแล้ว <coughs> ไม่มีบิดแรกบิดนำนะพี่นะงดยิงงดปาดนับสามสองหนึ่งไปเลยพี่นะครับผมนะหลังจากนี้นับโค้งหลังจากนับโค้งไม่มีบิดแรกบิดนำนะครับผมไม่ให้ยิงไม่ให้ปาดงดยิงงดปาดนะครับผม นับห้านับสี่นับสามนับสองพี่นะครับผมนับห้านับสี่นับสามนับสองนับหนึ่งส่งสัญญาณไม่มีบิดแรกบิดนำงดยิงงดปาดนะครับผมนำที่หนึ่งพันแปดร้อยบาท นำที่หนึ่งพันแปดร้อยบาทพี่ไม่มีบิดแรกบิดงำงดยิงงดปาดส่งสัญญาณโค้งไปพี่หลังจากนี้งดยิงงดปาดถ้าไม่มีบิดแรกบิดนำมางดยิงงดปาดใครมีบิดแรกบิดนำมาแล้วยินดีด้วยพี่ชาย นะครับผมหนึ่งพันแปดร้อยบาทส่งสัญญาณครั้งสุดท้ายผมส่งสัญญาณผุดใครอยู่เหนือคำว่าผุดยินดีด้วยนะครับผม ใครอยู่เหนือคำว่าผุดยินดีด้วยขอส่งสัญญาณคำว่าผุดไปเลยพี่ไม่ดึงนานนะครับผมนะไม่ดึงนานนะพันแปดมาแล้ว นับห้านับสี่นับสามนับสองนี่คือเนื้องอพี่ชายเนื้องอรายการที่สิบหนึ่งเดียวในรางสร้างหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเลขหนึ่งสองหนึ่งหกพี่ชาย นะครับผมส่งสัญญาณคำว่าบุตรไปพี่นะครับส่งไปแล้วนะครับผมห้าสี่สามสอง เรียบร้อยพี่รอสัญญาณขึ้นอย่างเดียวรอสัญญาณขึ้นอย่างเดียวโดดได้โดดนะพี่นะใส่ได้ใส่พี่ชายใครมีบิดแรกบิดนำแล้วยินดีด้วยไปพี่ อ่าไปได้เลยพี่นะครับรอสัญญาณผุดขึ้นมาอย่างเดียว สัญญาณผุดขึ้นมาแล้ว หนึ่งพันแปดร้อยบาทพี่ฝน เบาหวิวเลยพี่พารานี้นะครับผมอายเนื้อตะเกาะเนื้อตะกั่วแหละพี่นะครับผม นี่คือเนื้อเงินพี่อายเนื้อตะกั่วแหละ นะเออไปทางไหนอะ <laughs> อายเนื้อตะกั่วแหละครับผม นะ เนื้อตะกั่วสองพันสองพันห้าพี่สองพันห้าไวๆ สวัสดีพี่บูม วี ไอ พี ด้วยครับผมนะ เนื้อตะกั่วสองพันสองพันห้าไวๆ นะ เออเนื้อตะกั่วสองพันสองพันห้านี่ไวมากเลย พี่ฝน capture กดหนึ่งได้เลย ไม่มีบิดแรกบิดนำงดยิงอยู่แล้วพี่นะอ่า ถักบ้านเขียวได้เลยพี่โอ้โห เบาหวิวเลย